สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับ สวนลำไยนะคะ เป็นลูกค้าใหม่ เพิ่งเริ่มทำปีนี้ปีแรกนะคะ ที่ผ่านมาคือให้คนอื่นทำมาโดยตลอดนะคะ แต่ว่าปีนี้เขากลับมาทำเองนะคะ เราก็เข้ามาดูตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะคะ เป็นตอนนี้เป็นฤดูกาลแรกนะ เริ่มฟื้นต้นบำรุงต้นนะคะ รอบที่แล้วเนี่ยเราแนะนำให้ลูกค้าเนี่ยใส่ปุ๋ยทางดินไปก่อนนะคะ เป็นอ่าอินทรีย์ตาวัวชนนะคะ ของบริษัทพัฒนกิจ เพื่อมาบำรุงใบนะคะ ให้ใบแข็งแรงก่อนนะคะ แล้วก็รอบนี้ เราให้ลูกค้าเนี่ย ฉีดยาไล กับอ่ายาฆ่าแมลงประเภท มีปีกประเภทแมงแคงอะค่ะ เพื่อที่ว่า จะได้ป้องกันปัญหาที่มันลุกลามในอนาคตได้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในสวนกันนะคะ ว่าตอนนี้เป็นแบบไหนบ้างแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูตัวอย่างของแมลงนะคะ ที่กัดกินใบนะคะ เป็นประเภทแมงแคงนะคะ แมงปีกแข็งนะคะ นี่ จะเป็นลักษณะนี้เลยนะคะ นี่เห็นไหม ใบจะเป็นรูๆพุนๆนะคะ แบบนี้เลย เขาจะเข้ามากัดกินช่วงกลางคืนนะคะ บางทีเนี่ยเขาจะฉี่ทิ้งไว้แล้วใบเนี่ยจะด่าง คล้ายๆแบบจะเป็นเหลืองๆดวงๆดวงๆเงี้ยใบสวยเลยแหละ แต่ว่ามีความอันตรายนะคะ อันนี้ก็เลยต้องฉีดยา ฆ่าแมลงป้องกันไว้นะคะเนี่ย เห็นไหม แต่ว่า หลังจากใส่ปุ๋ยมาแล้ว แล้วก็ขึ้นน้ำ อันนี้คือยอดอ่อนที่แตกออกมานะคะ อืม เดี๋ยวเราจะพาไปดูลายแดงที่ลงที่ต้นลำไยกันนะคะ นู่นต้นนู้น เห็นไหมเหลืองๆ มองไปไกลๆ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูใกล้ๆนะคะ นี่ อันนี้ ลายแดงก็ลดลงไปบ้างนะคะ เพราะว่าลูกค้าแต่งกิ่งลงไปแล้ว ก็คือทำลายไปแล้ว แต่ว่าตอนนี้ เกิดปัญหาคือ ต้นเนี่ยขาด สารอาหาร เห็นไหม มัน มันขาดสารอาหารด้วยนะคะ แล้วก็มีลายแดงลงด้วยประปรายนะตอนเนี้ย แต่เรื่องของลายแดงก็ดีขึ้น แต่เราก็ยังนิ่งนอนใจไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราต้องฉีดยาตัวนี้เข้าช่วยด้วย แปลงเนี้ยลูกค้าอยู่ติดเขื่อนเลยนะคะ มีน้ำเยอะมาก แล้วก็ลูกค้าขึ้นน้ำดีมาก แต่แดดที่นี่ก็แรงมากเช่นกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่เจอแดดแรงๆ มันจะทำให้ใบเนี่ยแห้งแล้วก็เหี่ยวเร็วนะคะ จะ จะแห้งเหี่ยวเร็วกว่าลำไยในเขต เร็วมาก แห้งเหี่ยวเร็วมากเลยเนี่ย ขนาดลูกค้าขึ้น น้ำทุกวันนะคะเนี่ย แต่ว่าถ้าให้เทียบกับรอบที่แล้วที่เรามาดู รอบนี้ถือว่าดีกว่าเยอะเลย เพราะว่ารอบที่แล้วที่เรามาดูเนี่ยคือต้นเขาโทรมมากๆ แบบ คือ ลายแดงอ่ะ บางต้นอ่ะที่เราเห็นก็คือมัน มันปกคลุมไปหมดแบบนี้เลยนะคะ ไม่ใช่ว่าแค่เป็น หย่อมๆแบบที่เราเห็นแบบเมื่อกี้เนี้ย อายุต้นเนี่ยจริงๆอะหลายปีแล้ว แต่ว่า เจ้าของอะเขาไม่ได้อยู่ดูแลนะคะ เขาให้คนอื่นดูแล มันเป็นธรรมดาเนาะ คนอื่นดูแลก็จะไม่เหมือนเจ้าของดูแล แต่ตอนนี้เขากลับมาดูแลเองก็คือได้ดูแลเต็มที่นะคะ คือภายในแปลงเนี่ย ก็มีตายไปหลายต้น มันก็จะแหว่งๆไป แต่ เดี๋ยวเราเข้ามาดูแลกันหลังจากนี้นะคะ เราก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดแหละ แปลงนี้เราไม่ห่วงเรื่องน้ำ เราไม่ห่วงเรื่องน้ำเลยเพราะน้ำเขาเยอะมาก แล้วก็มีบ่อสำรองด้วย แต่ที่ห่วงก็คือจะเป็นเพี้ย เพี้ยเนี่ย เพราะว่า เขาจะมีพืชหลายชนิดที่อยู่ในแปลงนะคะ มัน มันสามารถเรียกเพี้ยมาได้เลยแหละ แต่เดี๋ยวเราจะค่อยๆอธิบายให้ชาวสวนเข้าใจเนาะ เพราะว่าอยู่ดีถ้าเราไป บอกว่า ไอ้นี่ไม่ได้ ไอ้นั่นไม่ได้อะไรเงี้ย เขาจะไม่เข้าใจ เดี๋ยวเราต้องค่อยๆอธิบายไปทีละช็อตทีละสเต็ป ให้ลูกค้าเข้าใจนะคะ เนี่ยมีทั้งมะละกอทั้งอะไรเลย เห็นไหม เห็นเปล่า เรียกเพลี้ยเรียกหนอนได้ดีมากเลยของพวกเนี้ย ยิ่งมะละกอถ้าช่วงสุกก็คือเรียกแมงหวี่ขาวเข้ามาด้วย เพราะฉะนั้นน่ะ เดี๋ยวเราต้องอธิบายให้เขาเข้าใจ ดูอย่างต้นนี้นะคะเนี่ย เหลืองมากเลย เดี๋ยว พอช่วงสะสมอาหารเนี่ย เดี๋ยวเราต้องให้ใส่แมกนีเซียมแบบอย่างดีเลยนะคะ เพื่อที่จะช่วยเหลือใบเหลืองเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ย ให้เขาได้รับสารอาหารเต็มๆ เดี๋ยวเราต้องเพิ่มธาตุรองเข้ามา เราน่าจะได้ใช้คู่กับ เอ่อ บูมเมอร์ไมโครเมอร์นะคะ แล้วก็ช่วงระหว่างการฉีดยาในรอบต่อๆไปอ่ะ เราน่าจะได้ใช้คีเลตเข้ามาช่วย คีเลตของสี่สหายนะคะ จากบริษัทไบโอพัท เอามาช่วยเพราะว่าคีเลตตัวนั้นน่ะ มันจะใช้ได้ตลอด ใช้ได้ยันเก็บเลยแหละ ช่วยให้ใบเขียวเข้มแล้วก็เพิ่มธาตุอาหารนะคะ เนี่ยเราห่วงอย่างเงี้ย เนี่ย ใบโดนแมลงกินก็คือ มันจะลดอัตราการได้รับสารอาหารเข้าสู่ลำต้นนะคะ การสังเคราะห์แสงมันก็จะ drop ลงเหมือนกัน เพราะมันไม่เต็มประสิทธิภาพเนาะ อะไรที่มันครึ่งๆกลางๆขาดๆเกินๆมันก็จะไม่เต็มที่ แต่ถ้ามองดูภาพรวมก็มันเพิ่งเริ่มต้นน่ะ ทุกอย่างตอนนี้ยังโอเคอยู่ เรายังดูแลได้ยังไปได้นะคะสำหรับแปลงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ เดี๋ยวเรารอติดตามอาการอีกประมาณหนึ่งอาทิตย์ เดี๋ยวเราจะตามเข้ามาดูใหม่นะคะ ว่าหลังจากที่ฉีดยาไปแล้วเนี่ย มันจะดีมากขนาดไหน รอบนี้เราเอายาไลกับอ่าพวกฆ่าแมลงมาให้ฉีดนะคะ แล้วก็ให้ทำใบเป็นซาบะ อ่า เป็นปลาหมัก เอามาทำใบ จะได้ช่วยให้ใบเขียวๆเข้มๆนะคะ แล้วก็ราคามันค่อนข้างถูกด้วย ก็เลยแนะนำให้ลูกค้าใช้ตัวนี้ไปก่อน แปลงนี้น่าจะได้ทำสามยอด คงจะไม่ได้ให้ทำสองยอด เพราะว่าถ้าสองยอดเนี่ย กลัวจะเอาไม่อยู่นะคะ เพราะว่าต้นมันค่อนข้างโทรมเนาะ เดี๋ยวเรารอดูกันในอีกเจ็ดวัน แล้วเดี๋ยวเราจะทำคลิปรายงานนะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจร้านส่งเสริมเกษตร และ Facebook ออยส่งเสริมเกษตรไทรงามด้วยนะคะ บ๊ายบาย